ครับสวัสดีครับแฟนเพจแฟนคลับคนเล่าข่าวภูเก็ตครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่ โรงแรมภูเก็ตออคิดรีสอร์ทแอนด์สปากะรนภูเก็ตซึ่งก็เป็นหน่วยฉีดวัคซีนนะครับ ของพื้นที่กะรนฉลองและก็ราไวย์นะครับเดี๋ยวจะวันนี้จะ ตามติดสถานการณ์ของท่านสจมนูเขียวครามซึ่งก็มารับการฉีดวัคซีนในวันนี้ครับผม เดี๋ยวเข้าไปชมกันครับ ครับตอนนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่ท่านสจมนูนะครับวันนี้ก็เข้ามารับการฉีดวัคซีนเข็มสองนะครับ ครับนั่งนั่งก่อนใช่ไหม อ๋อไปรอฉีดเลย ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศยามตอนเช้าๆนะครับ อ่านะครับตอนนี้ก็ท่านผอ.ชูชาติ นะครับ เสวนา ก็ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะครับเพิ่งจะลง นะครับคุณหมอคุณพยาบาลก็เพิ่งจะลงปฏิบัติหน้าที่ซึ่งก็เป็นรอบแรกในของวันนี้นะครับ วันที่สิบหกมิถุนายนนะครับสองห้าหกสี่นี่ก็คือรอบแรกรอบเช้าเลยนะครับ ท่านผอสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ตามป๋ามามาส่งป๋ามาดูแลหน่อย <laughs> ให้กำลังใจป๋า <laughs> ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับในรอบเช้าๆของวันที่สิบหกนะครับของการฉีดวัคซีนที่หน่วยฉีดวัคซีน โรงแรมภูเก็ตออคิดรีสอร์ทแอนด์สปากะรนภูเก็ตนะครับซึ่งก็วันนี้ท่านสจ มนูเขียวคราม นะครับวันนี้หยุดภารกิจ ไปมอบ ถุงยังชีพให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มเปราะบางกลุ่มยากไร้กลุ่มได้รับความเดือดร้อนกลุ่มที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับวันนี้พักก่อนนะครับตอนนี้ท่านสจมนูเขียวครามก็ได้เข้ามารับการฉีดวัคซีนในเข็มสองนะครับวันเช้าวันที่สิบหกนะครับซึ่งก็ตอนนี้ก็นะครับเป็นรอบเช้ารอบแรกเลยนะครับ ครับสวัสดีครับตอนนี้นะครับก็ นะครับก็เริ่มทำการฉีดวัคซีนแล้วนะครับในรอบเช้าซึ่งก็วันนี้เช้าตรู่เลยของวันที่สิบหกเป็นรอบแรกนะครับของ พี่น้องประชาชนที่เดินทางเข้ามารับการฉีดวัคซีน ป๋าเชิญนะครับ สู้ๆครับป๋า <laughs> ครับตอนนี้นะครับท่านสจมนูเขียวครามนะครับซึ่งก็ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่สิบสี่นะครับก็ลงมารับการฉีดวัคซีนในเข็มสองซึ่งก็เป็นวัคซีนชิโนแวคนะครับ อ่านะครับเรียบร้อยนะครับ ป๋าอยู่ตรงนี้เลย อ่าเดี๋ยวค่อยออกเราเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน อ่าโชว์ด้วยโชว์ด้วย ครับตอนนี้นะครับ ท่านสจมนูเขียวครามนะครับก็ ออกไปดูอาการนะครับ